สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาววริน สาววริน วันนี้ต้องกินน้ำตา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โบแมนโบแมนสาววรินบ่ได้กินน้ำตาเด้อค่ะ สาววรินกำลังจะพากินส้มตำกินส้มตำกับต้มเครื่องในค่ะต้มเครื่องในแซ่บแซ่บกินกับ ส้มตำ นี่ค่ะ ต้มเครื่องในกินกับส้มตำอุ้ยหอมห่วยห่วยใส่ตะไคร้ว่าแม่นสิเบิดสวน ต้มเครื่องในเด้อค่ะนี่ ต้มเครื่องใน ว่าเฮียล่ะ สาววรินพากินส้มตำเด้อค่ะเด้อสาววรินพากินส้มตำแซ่บๆของมักเด้อค่ะส้มตำ มือล่างเลยเด้อค่ะ ใส่มือกินมันจึงแซ่บ มาเด้อค่ะทุกคนกินน้ำกันค่ะสาววารินไม่ได้กินน้ำตานะคะสาววารินวันนี้ต้องกินส้มตำเชิญพ่อแม่พี่น้องมากินด้วยกันค่ะส้มตำสาววารินค่ะโอ้ยแซ่บเลยค่ะนี่ อืม กินกับหอม เพลงที่ว่าสาววรินต้องกินน้ำตานั่น จะไปเปลี่ยนเป็นสาววรินพากินส้มตำกับต้มเครื่องในนะคะโมเมนกินน้ำตา ต้มเครื่องในเปื่อยแซ่บๆ นี่ก็มะเขือเทศ ซ้ำว่าย่ำนั่นล่ะค่ะซ้ำว่าน้ำเฮาแต่ว่าเฮาบ่เอาเป็นย่ำเฮาเอากินกับส้มตำมันจึงได้กินมะเขือเทศกินบักนาวหลายนี่ค่ะอุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ เครื่องใน เครื่องในเครื่องใน ผักวอเตอร์เกต เครื่องในโอ้แซ่บค่ะ กินกับส้มตำ บ่กินข้าวค่ะมันจะอ้วน <laughs> กินส้มตำกับผัก กับเครื่องในแทน กินข้าวแลงเด้ค่ะนี่บ่แม่นข้าวเที่ยงถ้าข้าวเที่ยงกินกินข้าวอยู่ยามยามแลง ยามมื้อแลงกินผัก ต้มน้ำเครื่องในนี่แซ่บแซ่บ ส้มตำ ใส่ผัก ใส่เครื่องใน ใส่เครื่องในนะคะเครื่องใน กินคำใหญ่ๆ โอ้ยแซ่บค่ะแซ่บ เครื่องใน ผักกาดงามงาม ตำบักหุ่งใส่คำบักใหญ่นะ ต้มเครื่องในมันนะคะ แซ่บ ผักสีเขียว คลอโรฟิลค่ะ คลอโรฟิลสดๆในสวน <laughs> ส้มตำนี่ กินได้ทุกมื้อเด้อค่ะบ่เบื่อ สมกับเป็นสาวอีสานอีหลี คำใหญ่ๆ กินกับเครื่องใน เปื่อยๆโอ้ยแซ่บหลาย เอาเครื่องในจิ้มก็ตำบักหุ่งค่ะ ผักหอมพันค่ะ ผักหอมพัน ผักหอมพันเครื่องใน กินกินกระน้ำตำบักหุ่งค่ะ อุ้ยแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน <laughs> แซ่บอีหลีเด้อค่ะบ่ได้บ่ได้แซ่บธรรมดาได้แซ่บค่ะ ต้มเครื่องในไปเปื่อย ไปกินข้าวส้มตำ แซ่บๆค่ะ กินก็หอมสด หอมมันแย่ดัง หอมมันแย่ดัง ผักสีเขียววอเตอร์เกตนะคะ ผักสดๆ ผักสดๆจากในสวน ไปจิ้มน้ำส้มตำนะคะจิ้มน้ำส้มตำ ใส่ผักกาดอ่อน ผักกาดอ่อนแล้วก็ น้ำส้มตำใส่ผสมตำใส่ นี่ค่ะ ใส่คำใหญ่ๆแซ่บ หุ่งสุกกินแก้เผ็ดค่ะ แต่ว่าลืมมีด ลืมมีดมาปาดสิได้กัดเอาได้บัดนี้ <laughs> ลืมมีดมาปาดสิได้กัดได้บัดนี้ เผ็ดค่ะพอละเผ็ดแซ่บอยู่ตอนเผ็ดกินบักหุ่งแล้วค่ะบัดนี้ กินบักหุ่งแก้เผ็ดค่ะ เผ็ดค่ะเผ็ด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  แซ่บแต่เผ็ดอาหารอีสานกันสิละรสชาติจะจัดจาน เผ็ดจะกินอันนี้ท่าน เผ็ด <laughs> เป็นอาหารที่ชอบตำบักหุ่ง ผักผลไม้ แซ่บๆค่ะบักหุ่งมันหวาน อิ่มแล้วค่ะมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สาววารินเนี่ยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมและรับฟัง กินข้าวแซ่บๆนำกันทุกมื้อนะคะ บ๊ายบายค่ะ